แล้วก็ข่าวดีที่เรายังคงบอกกันอย่างต่อเนื่องนะคะ นั่นก็คือ Fanpage NBT songkhla ก่อนหน้านี้ที่เราขอพลังจากทุกคนรวมกัน report หรือว่ารายงานเพจปลอม ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ต้องแล้วนะคะ เพราะว่า NBT songkhla ของเราค่ะ ได้สามารถกู้คืนบัญชี Fanpage NBT songkhla กลับมาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ไม่ต้องกด report หรือว่ารายงานเพจปลอมไปแล้วนะคะ โดยตอนนี้ค่ะ NBT songkhla ของเราก็อยู่ระหว่างการรวบรวมทางเรื่องของหลักฐาน แล้วก็เรื่องของข้อมูลต่างๆ เพื่อจะดำเนินคดีแล้วก็พิจารณาแนวทางการปรับปรุงเพจให้เหมาะสมต่อไป ส่วนหลังจากนี้ก็สามารถกดไลค์ถูกใจกดแชร์ได้เหมือนเดิมนะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้เนี่ยเราก็มีการเปลี่ยนบล็อกเพจเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่า เอ็น บีที
ครับ
สงขลาสามารถรับมาใช้งานได้เลยตอนนี้หน้าเพจก็ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ ยังนิ่งๆอยู่ก็ไม่ต้องตกใจ เพราะฉะนั้นก็สามารถติดตามเรื่องของข่าวแล้วก็รายการของ NBT songkhla ของเราได้ผ่านช่องทาง Facebook เหมือนเดิมก็คือทาง News NBT songkhla ที่กำลังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้
ครับ
แล้วก็แฟนเพจที่ชื่อว่าทีวีสงขลานะคะ
อืม
ก็จะมีทางเรื่องของข่าวแล้วก็รายการ แต่หลังจากนี้เรื่องของการเปลี่ยนแปลงข้อมูลก็จะมาแจ้งให้ทราบกันนะคะเราก็จะได้ติดตามข้อมูลกันต่อไป สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกพลังโซเชียลทุกพลังผู้ใช้ Facebook ทุกคนนะคะที่ได้รวมแรงรวมใจกัน
ครับ
แล้วก็สามารถทำให้เรากู้คืนบัญชีมาได้ในครั้งนี้ขอบพระคุณทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนั่นเองค่ะ
อืม